คือจริงๆผมจะบอกให้ฟังเลยว่าผมเนี่ยหาเงาเสียงยากมากเพราะผมไม่ใช่เป็นคนร้องดีแต่ผมเป็นคนร้องเพลงที่มีเสียงเอกลักษณ์
Character
เพราะฉะนั้นมันก็ลำบากที่จะหาใครมาร้องเลียนแบบเรา
ใช
เพราะฉะนั้นก็พยายามดูอยู่ว่าใครจะร้องเลียนแบบเราได้ใกล้เคียงที่สุดนะ
่
คิดถึงฉันไหม ทำไมไม่มาหา หรือฉันไม่มีค่าเพียงพอ
ไม่เคยคิดว่าน้องแบงค์จะร้องเพลงเรา นึกว่าเขาจะเป็นแนวอีกแนวหนึ่งที่เป็นเหมือนเจนนิเฟอร์คิมเหมือนอีกหลายๆคนนะแต่ไม่เคยนึกว่าเขาจะร้องเพลงเราและในที่สุดเขาก็มาร้องเพลงเรา ก็ต้องดูว่าแบงค์ร้องได้ดีขนาดไหน
เป็นคนขี้เหงา เข้าใจบ้างสิ มีใครบ้างเป็นห่วงเป็นใย
สวัสดีค่ะ ชื่อเจนนิเฟอร์แบงค์ค่ะ ก็ปัจจุบันก็เป็นนักร้องแล้วก็เป็นแม่ค้าด้วย ขายยำขายเบเกอรี่ค่ะ ทุกงานแล้วค่ะ วันนี้มีแต่งาน วันนี้งานนี้รวมคนเก่งๆเยอะ เราก็ว่าเราก็น่าจะเป็นหนึ่งในตองอูนะเหมือนกันนะ ก็ต้องมารวมกับเขาหน่อย คืออยากจะเป็นเหมือนจุดประกายให้พี่โน่อย่าง ถ้าเกิดพี่โน่มาแต่งอย่างนี้จะเป็นยังไงเนาะ
แล้วที่ฉันไม่สบายรู้หรือเปล่า ข่าวคราวถามถึงกันไม่มีบ้างเลย
วันนี้คุณผู้ชมจะได้เห็นนีโน่ในอีกบุคลิกหนึ่งในอีกภาพหนึ่งนะคะ แล้วไม่แน่นะ คุณอาจจะติดใจว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดพี่นีโน่อยู่ในภาพนี้มันอาจจะดูน่ารักก็ได้นะคะ
กลางวันฉันเหงา กลางคืนฉันโหยหา
ชื่ออาร์ตกฤษดาสุดสงวนนะครับผม ตอนนี้ก็ทำอาชีพค้าขายอยู่นะครับ เปิดร้านขายน้ำผลไม้สมูทตี้อยู่แถวรามคำแหงครับ เล่นเพลงของพี่นีโน่ค่อนข้างบ่อย ตามผับตามดิสโกเทคสมัยก่อน แล้วพี่นีโน่เนี่ยเป็นเพลงที่ต้องเล่น เพราะว่าพอเล่นเสร็จเนี่ย รู้สึกสาวๆจะเยอะหน่อย <laughs> ถ้ามีโอกาสที่จะเป็นผู้ชนะเนี่ย ผมก็จะรู้สึกว่าอยากจะใกล้ชิดพี่นีโน่ให้มากที่สุด เพราะว่า พี่นีโน่ดูเป็นผู้ชายที่อบอุ่น แล้วก็เป็นผู้ชายที่ใจดีครับ
แล้วที่ฉันไม่สบายรู้หรือเปล่า กล่าวคราวถามถึงกันไม่มี บ้างเลย
ก็ต้องมาดูกันนะครับว่าใครจะใกล้เคียงผมมากที่สุด ไม่บอกครับว่าใครแพ้ใครชนะ
สำหรับของอันนี้เนี่ยอยากจะบอกว่าที่เคยบอกว่าเป็นแฟนๆสมัยรุ่นเยาว์ๆแต่งชุดเสือเต้นตอนที่อยู่อนุบาลเนี่ยเขากลับมาร้องเพลงให้เราฟังด้วยแล้วก็ดีไซน์เขาแต่ละอย่างคือเขาตั้งใจเต็มที่ให้เรามาดูเนี่ยเรารู้สึกว่าแบบเรารู้สึกดีใจมาก
ถึงให้ดู ก็ดูไม่ออกหลอกคนเข้ามาเท่าไรไม่รู้
ชื่อชนิตามั่นยืนนะคะ หรือชื่อเล่นกุ๊กค่ะ มาจากจังหวัดสุรินทร์ค่ะ ตอนเด็กๆเคยได้ยินเพลงเสือ คุณครูก็จะให้ทำกิจกรรมแล้วชอบค่ะ แล้วก็มีโอกาสได้ตอนโตอีกครั้งหนึ่งได้มีโอกาสทำโชว์เพลงนี้
ออกลายมาเลยออกลายให้เห็นเผยที่เป็นตัวจริงอันน่ากลัว
มันมีความสนุกอยู่ในเพลงและเนื้อเพลงมันชัดเจนคำว่าเสือแล้วมันมีความเซ็กซี่ในตัวค่ะ
เห็นท่าทีไม่มีเล่ห์กลเก็บความร้ายจนหดหายไม่เห็น
ดึมศรีศรีรัตน์ล้ำสกุลค่ะ อาชีพเป็นนักร้องงานเลี้ยงค่ะจำความได้ก็คือได้ยินเพลงของพี่ฮันนี่แล้ว คือแบบเพลงเสือนี่แบบเป็นอะไรที่แบบเป็นเพลงที่ดังอยู่นะคะ <laughs> ได้ร้องบ้างได้เอาไปแต่ว่าก็ยังไม่เคยมีว่าใครทักแบบว่าเราเสียงเหมือนหรือว่าอะไร คิดว่าตัวเองน่าจะได้อยู่ <laughs> คือจุดสังเกตพี่ฮันนี่เวลา จะเป็น music หรือว่าจะเป็นคอนเสิร์ตอย่างเงี้ยค่ะพี่ฮันนี่จะแบบผมจะสยายแบบ ลมจะเป่าผมอยู่ตลอด เอาพัดลมส่วนตัวมาด้วยค่ะวันนี้
ออกลายมาเลยออกลายให้เห็นเผยที่เป็นตัวจริงอันน่ากลัว
เอ๊ะอะไรอะทุกคนมองกันพัดลม เป็น detail เล็กๆซึ่ง
ที่ใน music มี
จริง
คอนเสิร์ตก็มี
จริงจริงมันเป็นของคู่กับเรา
คอนเสิร์ตสมัยนั้นต้องมีมันต้องมีคู่เครื่องเป่า
มันเป็นของคู่เราใช
ไอ้เป่าเนี่ยนะถ้าเกิดบอกในคีตามีอยู่2คนครับถ้าผู้หญิงคือฮันนี่ถ้าผู้ชายคนเดียวนั่นคือพี่ออฟพงษ์พัฒน์
่
จะมีพัดลมส่วนตัว
ใช่ใช่มีความตั้งใจแบบว่าเกินร้อยเออดีมากดีมากๆเลย
จะไปฟูอยู่ตรงไหนก็เรื่อง ของเขา
ซ่อนอะไรข้างในที่เป็นซ่อนลายไว้คอยขยำใครเราเสือ
ชื่อต้นส้มนะคะ ชื่อจริงชื่อธนนัทธนตันฉัตรค่ะ บอกเลยนะว่าทุกวันนี้ที่มีชีวิตหากินได้นะเพราะพี่ฮันนี่เลย เพราะว่าตอนสมัยสาวๆเนี่ยจริงๆทำงานแบงก์ตอนเย็นฉันหาอะไรทำดีก็ไปร้องเพลงงานเลี้ยงงานแต่ง ก็มีพี่ฮันนี่นี่แหละ แล้วตอนสาวๆหุ่นนี่ 48 แต่ตอนนี้ 84 คนก็จะทักว่าเออคล้ายคล้ายพี่ฮันนี่เหมือนกันนะ แต่จริงๆ สิ่งที่คล้ายมากคือจริต คือนักแสดงเขาจะมีจริตแต่เรากระแดะนะ <laughs> อาจจะประมาณนี้
ออกลายมาเลยออกลายให้เห็นเผยที่เป็นตัวจริงอันน่ากลัว
อ้าวยังไงนะครับตามนะครับกิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้านนะครับซึ่งเป็นเทปของฮันนี่และนีโน่
ใช่แล้ว